เจ้าเต็มใจเป็นศิษย์ของข้าหรือไม่
พี่ชายคนนั้น
เรียกอาจารย์
เฮ้ อาจารย์
นับจากนี้ไป นางคือศิษย์เพียงคนเดียวของข้า แบบนี้ค่อยเหมือนเซียนน้อยหน่อย สักวันพวกศิษย์ล้วนต้องไปจากอาจารย์จึงต้องฝึกวิชาอาคมไว้ แต่เจ้าจะไม่ไปจากข้า ดังนั้นไม่ต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ กินอะไรนิดหน่อย ก็เลอะไปทั่วเลย เห็นทีคนประหลาดอย่างเรา คงได้แต่ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่บนเขาไผ่ม่วงนี่ล่ะ
ว้าก็ชนะแล้ว อาจารย์
เจ้าจะไปไหน
อาจารย์ดูสิเขาเขียนชื่อท่านละ อืม
ยังมีอีก
อืม เออคือว่า
กลับมา ชงเอ๋อ
ข้ารู้อยู่แล้วท่านอาจารย์ดีกับข้าที่สุดเลย โอ๊ย
ตามใจจนเหลิง น้ำใจของชงเอ๋อ สำคัญกว่าอะไรทั้งนั้น เฮ้ยเอะอะก็ร้องไห้ จะเป็นเช่นนี้ ถ้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนาง เข้ามาไม่ได้ สำนักเซียนก็อย่าได้คิด ชงเอ๋อ เอ๋อ
อาจารย์ อาจารย์
ตามมา อย่าเดินหลงนะ